Civic สีพิเศษตัวท็อปครับ ปี สิบเก้า Minor Change มาแล้ว แล้วได้สีพิเศษสีเทาดำไปเลย ใครหาอยู่ต้องรีบดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับพวกไนท์ Regent Home Car อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวรถสวยๆให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ แฟนคลับของเราเราอยู่กันที่โชว์รูม Regent Home Car นะครับ โชว์รูมรถมือสองเกรด A นะครับ อยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชันกรุงเทพครับซอยปากน้ำกระจมทองนั่นเองนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันจันทร์อีกวันหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นมาดูรถกับเราได้ทุกวันนะครับ วันนี้เป็นคิวของฝั่ง Honda นะครับ อยู่กับทางนี้แล้วนั่นเองนะครับ เป็นสีที่พิเศษนะ เรามีสีพิเศษมาเยอะมาก แล้วคราวนี้ก็ไปถึงคิวของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ กับ Honda Civic ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว el ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ได้สีเทาดำสุดพิเศษไปเลยนะ เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบสีแบบว่าทั้งเทา ทั้งดำทั้งบรอนซ์นะครับ ตรงนี้จุดกึ่งกลางของเขาเลยเป็นสีเทาดำนั่นเองนะครับ จะสีบรอนซ์หรือสีดำนะครับ ก็สวยไม่แพ้กันแต่คันนี้ผมว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะสำหรับคันนี้นะโอ้แดดเป็นใจมากเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่พอเอามาโดนแดดอย่างนี้แล้วน้องยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะ กับตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ ไฟหน้า Daylight ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วครับ ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ตัวท็อปสุดนะ el นั่นเองนะครับ มากับกระจังด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่เป็นสีโครเมียมแล้วก็โลโก้ Honda ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็ราคานี้ยังไม่คลอดเลยนะครับ แต่ว่า สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถสีพิเศษอย่างนี้สวยๆเลยมา ถัดมาด้านข้างนะครับกับแม็กสี Hyper ของเขานั่นเองนะครับ ได้ยาง Dunlop นะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ก็เป็นแม็กสี Hyper เป็นแม็กของทาง Honda นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองสำหรับตัวนี้นะได้ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะฮะด้านข้างตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับอ่ะมาด้านบนตรงนี้มาจะในส่วนของตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัว Honda Lane Watch นะครับตอกย้ำความเป็นตัวท็อปของเขานั่นเอง กล้องมองด้านข้างมุมอับสายตานั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดประตูแบบสีโครเมียมนะ มีตัว Smart Entry นะครับ หรือว่าตัวเปิด wireless ให้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถล็อกรถอะไรตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปิดรถจากตรงนี้ได้เช่นกัน นี่ ด้านบนก็จะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ มา กระดูกงูกันสักหน่อยนะครับ โอ้โห ภายในได้กลิ่นความใหม่มากเลยครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกัน มาดูตรงนี้ก่อน นี่ นะครับ โอ้โห เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะฮะ นี่ ส่วนที่มันจะเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ กลมๆ แล้วก็เรียงกันแบบไม่สม่ำเสมอนะครับ นี่นะสวยงามนะครับ นะครับ อย่างที่บอกรถของเราไม่มีชน ไม่มีจม ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ มีเล่มมีเอกสารครบนะครับ เล่มก็จะโอนเป็นชื่อของทางเราเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนให้กับคุณลูกค้าทุกคนได้เลยนะครับรถเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารถทุกคันอ่ะพร้อมโอนเป็นชื่อของคุณลูกค้าทุกท่านนะ มาด้านในนะครับ นี่ดูตรงน็อตดูได้นะ เนี่ยน็อตตรงหัวประตูอ่ะอืมเนี่ยด้านในนะครับน็อตเดิมนะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะ นี่นะครับมาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อ่ะนี่นะครับอืมนะฮะบรรจงดึงให้เลยนี่อ่ะ นะครับ นี่หัวน็อตนะครับ ต่างๆเม็ดอาร์คลองแซนด์วิชทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะ สวยบอกได้เลยว่า รถสภาพดีมากนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่าใคร ได้ไปเนี่ยโชคดีนะเพราะว่าคันนี้สวยจริงๆแล้วก็ ทุกอย่างมัน perfect อะรอยตรงเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะลายของตัวรถอะครับที่เป็นเส้นของตัวรถตัวนี้สม่ำเสมอกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นการันตีเลยไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฝั่งซ้ายเราพาดูไปแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราพาดูฝั่งขวาด้วยนะครับพร้อมห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยมานี่ไฟท้ายของเขาเป็นตัว C นะฮะไฟท้ายตัว C สุดเอกลักษณ์ของทาง Civic นั่นเองนะครับไฟท้ายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ตัดกับสีเทาที่ แปลกตาไปเลยนะคุณผู้ชมแล้วพอโดนแดดนี่ยิ่งเป็นประกายนะยิ่งเวลาเอามาตากแดดดูอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันจะเหมือนตอนเราวิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับใครเห็นก็จะเห็นว่ามันสวยขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นคุณพี่โดดเด่นแน่นอนเครื่องยนต์ ไอ วี Tech ครับแล้วก็มีตัวกล้องด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับนี่นะสวยงามมากนะ มาเปิดให้ดู นี่รถเพิ่งเข้ามาได้แค่ไม่กี่วันเองนะ เราดูดูสภาพดิสวยมากกว้างขวางมากเลยนะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์การกีฬาหรือว่าจะสายช้อปปิ้งก็ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เวลาเราไปช้อปปิ้งนะเก็บลังนมหรือว่าพวก ของใช้ต่างๆได้อย่างครบครันแน่นอนการันตีเลยไม่เคยชนไม่เคยจมไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่กอใหม่นะครับเล่มครบเอกสารครบมีใบ cer ยืนยันให้สองหน่วยงานเลยนะครับการันตีความมาตรฐานของพวกเรานะครับสวยมากด้านหลังนะครับมา เม็ดอาร์คกันต่อนะครับคุณผู้ชมเม็ดอาร์คของตัว Civic ประตูด้านขวาหลังนะครับนี่อ่ะ ให้ดูเลยนะฮะช้าๆได้เลยนะฮะ เม็ดอาร์คสวยเดิมมากครับ อือหือ อ่ะเสร็จและด้านขวานะครับ ประตูสวยนะฮะปิดจึ๊กเดียวสนิทเลยนะครับอันนี้ มา ข้างหนึ่ง อือหือเราก็แน่นด้วยนะดึงไม่ค่อยออกเลยเรียกได้ว่าไม่เคยถอดมาเลยนะดู นะการันตีจริงๆนะครับว่ารถเราสวยรถเราดีจริงๆนะครับซีวิคคันนี้เท่มากอ่ะมาดูตรงประตูหน่อยครับ นี่ นี่นะฮะทุกอย่างอยู่เดิมสติ๊กเกอร์ยังอยู่อ่ะคุณผู้ชม นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับอ่ะ ตรงประตูฝั่งนู้นด้วยฮะให้ดู นี่ครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ารถเราสวยจริงนะครับการันตีคุณภาพว่าไม่ชนไม่จมนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวสภาพดีนะครับประวัติศูนย์ครบนะครับเอกสารก็มีให้นะครับ อ่ะมา ดูเบสอาร์เสร็จแล้วดูภายในกันนะครับ มาดูภายในกันครับมาในส่วนของภายในนะครับเรียกได้ว่ากว้างขวางมากนะฮะเปิดแอร์ด้วยนี่ภายในนะครับก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับคันนี้มันจะออกเป็นสีเบจเบจนะครับเป็นสีเบจนะเป็นเบาะหนังเบาะเดิมนะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะด้านข้างก็จะได้เป็นเบาะธรรมดาเบาะหนังธรรมดาส่วนตัวคนขับจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับก็จะปรับได้ประมาณแปดทิศทางขึ้นได้นะครับอย่างนี้ได้แล้วก็ปรับอย่างนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้สะดวกสบายนะตามสไตล์ตัวท็อป อี แอล ของตัว Civic นะครับสำหรับ ตัวเบาะนะครับเรียกได้ว่ารองรับสรีระได้ดีมากนะครับตัวนี้โอบได้ดีมากเลยนะแล้วเวลาเรานั่งก็ไม่เมื่อยด้วยนั่นเองนะมาส่วนของพวงมาลัยนะครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับตัวพวงมาลัยนี่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังเดิมนะครับของเขานะครับมี cruise control นะครับมีตัวด้านซ้ายที่ปรับเป็นเกี่ยวกับเรื่องเมนูได้แล้วก็รับสายวางสายได้นะครับมีตัวสั่งการด้วยเสียงด้วยนี่แปลว่าเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้นะครับ Siri นั่นเองนะครับหน้าจอก็จะเป็นตัวของดิจิตอลแล้วนะครับคันนี้เป็นระบบ Push Start แล้วด้วยนะครับนะมาถัดมาด้านซ้ายนะครับของผมก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะครับตามสไตล์ตัว Top อี แอล นะครับหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออะไรต่างๆได้มากมายไม่ว่าจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับเปิดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ได้นะครับนี่คือกินเลขมีนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เยอะแยะมากมาย นี่นะฮะ นะตัว O กับตัว Home ให้ได้นะครับแล้วก็ตัววิทยุก็ฟังได้นะครับปรับ Air Climate ตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนี่เห็นไหมก็แล้วแต่สไตล์นะถ้าใครอยากจะปรับที่ตรงนี้ก็จะเนี่ยนะแรงลมก็แรงขึ้นนะครับปรับตำแหน่งนะครับปรับนี่ได้หมดนะครับการไหลเวียนอะไรต่างๆของอากาศนะครับตัวแอร์ได้หมดนะครับหรือจะปรับที่ตัวหมุนตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมีไล่ฝ้านะครับอะไรต่างๆให้ครบเลยนะครับระบบการไหลเวียนมีให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาโทรศัพท์วางได้นะครับเป็นช่องเก็บของนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับก็มีตัวเกียร์ S เกียร์ L ให้เรียบร้อยนะครับมีระบบ Econ Mode แล้วก็เบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ครบคันนะครับที่วางแก้วมีอะไรให้ครบนะเรียกได้ว่าคันนี้ถ้าใครอยากได้ Civic ที่เป็นตัวท็อปก็เอาคันนี้ไปได้เลยนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแบบเรื่องออปชันที่เยอะมากๆอ่ะคือถ้าอยากได้ออปชันเยอะเอาคันนี้ไปได้เลยนะครับคือคุณผู้ชมเนี่ยกระจกข้างก็กระจกแต่งหน้าก็มีนะเนี่ย ครบนะครับ ไฟในเก๋งก็ส่องสว่างได้นะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างเดิมหมดและสภาพดีจริงๆนะครับ แล้วในส่วนของด้านหน้าก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ออปชันผมพูดไปคร่าวๆหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันมามาในส่วนของด้านหลังนะครับเข้ามาแล้วนะครับเรียกได้ว่ากว้างกว่าด้านหน้าเยอะเลยนะครับเรียกว่าอ่าถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสมมุติเราขับด้านหน้านะครับด้านหลังก็นั่งกว้างนั่งสบายผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับตัวตรงนี้เมื่อกี้ ตัวผมก็ไม่ได้ปรับเบาะลงมาลึกมากนะครับก็เรียกได้ว่าปกติมาตรฐานนะครับ เยอะมากนะตัว legroom เนี่ยแล้วก็ headroom นี่ก็สูงๆเลยนะครับประมาณกำปั้นหนึ่งของผมก็ประมาณ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังนั่งตัวตรงได้นะครับสำหรับ Civic นะแล้วก็มีในส่วนของที่พักแขนด้านหลังนะครับสภาพดีแล้วก็นุ่มมากนะครับนุ่มมากๆเลยนะครับตัวตรงนี้ก็จะเป็นผ้าที่ยังสภาพดีมากๆนะครับ นี่อย่างที่บอกคันนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยนะรถเพิ่งเข้าแต่รถสภาพสวยมากเชื่อมต่อ ISOFIX ติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับนี่นะครับตัวสาย belt ก็มีให้ครบคันนะครับ อืม นี่สาย belt มีให้ครบคันนะครับเรียกได้ว่า กว้างนะแล้วตรงเนี้ยที่ผมนั่งเมื่อกี้ผมปรับแอร์ไว้ที่อุณหภูมิ อ่าความแรงระดับสามใช่ไหมนั่งตรงนี้ยังรู้สึกถึงแรงลมที่กระทบเข้ามาเลยนะครับก็ ด้านหลังก็ประมาณนี้กว้างมากนะครับ ไม่เชื่อว่า Civic ก็จะกว้างขนาดนี้นะครับคันนี้สวยจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ารถยังสตาร์ทอยู่นะครับเนี่ยตัวเครื่องไม่สั่นนะครับ สภาพดีมากนะครับ ก็ตัวเม็ดอาร์คแล้วก็ตัว mark สีโรงงานยังอยู่ครบนะครับเนี่ยห้องเครื่องก็จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับสี่สูบนะครับ ตัวเบ้าโช้คอะไรต่างๆคานนะครับ ดีหมดนะครับ สภาพดีหมดสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะฮะกลับมาก่อนนะตากล้องนี่ฮะสติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ตรงหม้อลงหม้อน้ำนะครับ มีหมด สภาพดีมากอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพรวมให้นิดนึงนะครับ ตัวทุกอย่างสภาพดีห้องเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเราไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับนะสภาพดีจริงๆนะอ่ะให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงหัวน็อตนะครับ เดิมนะครับ นี่เดิมหมดนะครับนี่นะฮะดูตอนตรงนี้เลยก็ได้ครับนะฮะสภาพดีมากนะฮะหัวน็อตตรงฝากระโปรงไม่ได้ถอดนะครับ อืมมานะครับมาดูฝากระโปรงด้านบนนะครับ ตัว Civic นะจะไม่มีตัวฉนวนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ขอมาได้ request ได้นะครับ ว่าอยากได้ฉนวนของตัว Civic ที่ฝากระโปรงด้วยเดี๋ยวเราก็จัดให้ได้นะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับคันนี้สวยมากสภาพดีมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีราคานะครับสำหรับคันนี้ Civic ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า กับสีเทาดำสุดพิเศษคันนี้เลยนะ คันนี้อย่างที่บอกว่าราคายอดผ่อนน่าจะประมาณอยู่ที่ เก้าพัน ถึงหมื่นต้นๆนะครับ อยู่ที่ว่าเครดิตและดอกเบี้ยของคุณลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ายังไงนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ คันนี้ราคายังไม่ออกนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ขึ้นให้หมดแล้วนะครับ at sign Regent Home Car นะครับ บ้านเขียวของเรานะครับ หรือว่าจะโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ได้เลยครับ สายตรงถึงเจ้านายของเรา ซี อี โอ คุณราชันนั่นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้ request กันเข้ามาเดี๋ยวเราขอราคาพิเศษให้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวคันไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าเข้ามาในบ้านเขียวแล้วบอกเลยว่า request อยากได้รีวิวจัดเต็มแบบคันไหน เดี๋ยวทีมงานจัดให้เลยนะครับ ผมไนท์จาก Regent จาก Regent Home Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ